เปิดร้านหน้าบ้าน แล้วหนูจะจัดยังไงให้มันชัดเจน แล้วก็ลูกค้าสะดุดตาพร้อมรู้ว่าขายอะไร ครูแม็กแนะนำอย่างนี้ค่ะทุกคน เวลาที่คุณสมมุติเปิดร้านกะเพราเนอะ การเขียนเมนูหน้าร้านอะหรือการจัดหน้าร้านให้มันเห็นว่าคุณน่ะขายกะเพราอะ การสื่อสารอยู่ที่คุณนะหนึ่งคือคุณจะพิมพ์ก็ได้ บอกเขาหน่อย เขียนไปตรงๆเลย หรือคุณจะทำรูปก็ได้ เอาถ่ายรูปซะหน่อย แล้วปริ้นออกมาแปะ หรือคุณจะจัดหน้าร้านให้มันเป็นวัตถุดิบการทำกะเพราเลยก็ได้ เอาชัดๆ เอาไข่มาวาง เอาใบกะเพรามาตั้งเอาไว้ หรือผัดมาโชว์เลยก็ได้ 3 อย่างเนี้ยทำก่อนเนาะ อย่าขายกะเพราขายอาหารแต่ป้ายเป็นน้ำดื่ม no มันไม่ได้ คุณแล้วชื่อร้านจำเป็นนะ ให้เขาเรียกให้ถูกว่าจะกินร้านไหนชื่ออะไร แล้วตามด้วยเมนูนั้นเลย เช่นแบบร้านพี่นกเนี่ยลูกศิษย์ครูแม็กเลยร้านพี่นกผัดกะเพราแซ่บ เนี่ยชัดเจนแล้วมากินกะเพราร้านนี้แน่นอน หรือแม้กระทั่งแบบ การที่คุณจะใส่ชื่อคุณเขียนตรงๆไปเลยเขาก็ยังรู้ว่าบ้านคุณขายกะเพราบ้านผัดกะเพราหอมก็ได้อะ ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ค่ะใครที่อยากจัด ร้านให้คนรู้จักอะสายเปิดหน้าบ้านคุณต้องชัดเจน แล้วเห็นแล้วรู้เลยอย่าให้เขามานั่งเดา คุณถึงจะได้ยอดขายหรือจะมีคนเดินเข้ามาร้านคุณแล้วถามว่าสั่งได้ไหม มีอะไรขายบ้าง เรียกแขกแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ